ทุกคนคงเห็นข่าวแล้วนะครับ ที่ออกตามหน้าสื่อต่างๆครับว่าจุดจบสายลากเอยอะไรเอยเพราะห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในร้านนะครับ เกินกว่าเวลาที่กฎหมายขายนั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ
What?
ส่วนใหญ่ก็คือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วก็ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับ ยกเว้นก็แต่เพียงโรงแรมหรือว่าท่าอากาศยานหรือว่าจะเป็นสถานประกอบการกลางคืนที่จดทะเบียนตามกฎหมายมหาดไทย ซึ่งส่วนใหญ่มีน้อยมากนะครับทุกคน ที่ไปที่มาของเรื่องนี้ครับก็มาจากการบังคับใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมามาตรา สามสิบสอง ครับ ซึ่งถ้าใครดื่มนะครับมีโทษปรับถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็ถือว่าโทษหนักพอสมควรเลย เอาละครับ ผู้ประกอบการก็คงปวดหัว นักท่องเที่ยวคงไม่ได้รู้หรอกครับ และประชาชนก็บอกว่าอีหยังวะนะครับ
What?
ตอนนี้ทำอะไรได้อีกไหมครับ ที่จะแก้ไขปัญหานี้ แน่นอนว่าพรรคประชาชนเราเคยเสนอร่างพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ เราไม่มีในส่วนนี้เลย และเป็นนโยบายของพรรคเราที่จะเปิดขายแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะเมื่อเราแก้กฎหมายให้ขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว กฎหมายนี้ก็จะไม่มีผลทันที เพราะมันจะไม่มีเวลาห้ามขายตามกฎหมายใหม่ แต่แต่ก่อนจะรอพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลก็ต้องรอสักหน่อยครับ แต่ตอนนี้เราทำได้ดีที่สุดคือประชาสัมพันธ์รวมถึงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลดำเนินการนะครับ เพราะเขาเป็นประธานของบอร์ดกรรมการนโยบายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติ ซึ่งมีผลโดยตรงมีอำนาจหน้าที่ในการแก้เรื่องวันเวลาขายครับ ก็ต้องมาดูครับว่าบทพิสูจน์นี้นะครับ การทำงานของนายกจะมีความแข็งแกร่งมากพอในการควบคุมข้าราชการประจำซึ่งเป็นคนในกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายครับ ยังไง ดูกันต่อไปครับ